ฉันสั่งกาแฟดำไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เรื่องเลย มีหัวไว้ขั้นหูเลยไง
ก็ถูกนะคะ คือว่าฉันขอติดรถไปลงปากซอยด้วยได้ไหมคะ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แกเป็นใคร ฉันเป็นใคร จะมานั่งรถคันเดียวกันได้ไง
ดิฉันอาศัยไปแค่ปากซอยเองอะค่ะ ฉันจะได้ประหยัดค่าวินด้วยค่ะ ตั้ง20 บาท
ไม่ได้
เอ้าสวัสดีครับ มาจากบริษัทไลออนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็มาจากไลออนใช่ไหมคะ
ครับ
สาขาไหนคะ
อ๋อผมมาจากสาขาลาดพร้าวครับ
ของฉันจากลาดกระบังค่ะ
อืม แต่ทำไมเราต้องเข้าออฟฟิศด้วยก็ไม่รู้นะครับ
อืม นั่นน่ะสิ หน้างานอยู่ที่สาขา หน้าทดลองที่สาขาก็พอมั้ง ต้องให้ดันด้นมาถึงนอกเมืองเพื่อ
นั่นสิครับ คนละทางกันเลย กว่าผมจะฝ่ารถติดมาได้เนี่ยแทบแย่
ดีนะ ให้ทดลองงานแค่3 วัน ถ้ามากกว่าเนี้ยฉันลาออกแน่
สงสัยบริษัทอยากจะให้พวกเราช่วยกันวางแผนการตลาดแหละ
โอ๊ย ติ๊งตอง อยู่ที่ไหนก็ทำได้ปะ งานอะมันอยู่ที่สมอง จริงไหม
ก็จริง แต่ผมว่าหลายหัวน่าจะดีกว่าหัวเดียวนะครับ
เป็นหนึ่งผู้จัดการ ห้องทำงานก็ไม่มีให้ ต้องมานั่งห้องประชุมเนี่ย โอ้ย งานออฟฟิศนี่น่าเบื่อนะคุณ วันๆอยู่แต่หน้าคอมแล้วก็เอกสารพวกเนี้ย
อืม เฮ้ยผมว่า มันก็ได้ความรู้ใหม่ๆดีนะครับ
แต่งานพวกเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่แล้วนะ
มันก็จริง แต่ถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นในหน้าที่การงานเนี่ย เรื่องพวกเนี้ยเราก็ต้องใช้มันนะครับ
ทำเป็นโลกสวย
กาแฟค่ะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ
กาแฟค่ะ
นี่แม่บ้าน
อะไรคะ
ฉันสั่งกาแฟดำไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เรื่องเลย มีหัวไว้ขั้นหูเลยไง
มีหัวไว้ขั้นหู อืมก็ถูกนะคะ
โอ๊ย ไม่ยอกย้อน นี่ถ้าอยู่สาขาฉันนะแกเจอดีแน่
ขอโทษค่ะ ดิฉันทำผิดเดี๋ยวดิฉันชงให้ใหม่นะคะ
เออไม่ต้องก็ได้น้อง เดี๋ยวสลับของพี่ไปก็ได้เดี๋ยวพี่กินแก้วนั้นก็ได้
เอ้าจริงเหรอ ก็ดีค่ะ จะได้ไม่ต้องทิ้งของเสียดาย
นี่ แล้วไหนอะน้ำ
อ๋อ เดี๋ยวรีบเอามาให้ค่ะ นี่ค่ะกาแฟ
ไม่ค่ะ ไม่รู้จักหน้าที่แบบเนี้ยเป็นขี้ข้าเหมือนชาติ
คนสวยใจร้าย
นี่ ยังดีนะเนี่ย ที่มีรถบริษัทไปส่งขากลับอะไม่อย่างนั้นนะ ฉันจะเบิกค่าเดินทางให้เข็ดเลย อยากให้เข้าออฟฟิศดีนะ
เอาน่าก็ ถือว่าบริษัทดูแลเราดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องมีรถบริษัทไปส่งก็ได้นะครับบริษัทอื่นเนี่ยเวลาเขาเรียกประชุมเข้าสำนักงานใหญ่เนี่ย เขาก็ได้มีค่ารถให้นะครับเพราะถือว่ามันยังอยู่ในหน้าที่
โอ๊ยกลับดีกว่า
เออ คุณคะ
มีอะไรเหรอครับ
เออคือว่าฉันขอติดรถไปลงปากซอยด้วยได้ไหมคะ พอดีว่าพี่สาวฉันรออยู่หน้าปากซอยนานแล้วอะค่ะ ถ้าเดินไปกว่าจะถึง คงอีกนานเลยอะค่ะ ขอฉันติดรถไปด้วยนะคะ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แกเป็นใคร ฉันเป็นใคร จะมานั่งรถคันเดียวกันได้ไง
ดิฉันอาศัยไปแค่ปากซอยเองอะค่ะ5 นาทีก็ถึงแล้ว ฉันจะได้ประหยัดค่าวินด้วยค่ะตั้ง20 บาท
ไม่ได้ แกจะมานั่งข้างฉันเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก แล้วอีกอย่างนะ พี่สาวแกไม่ใช่พี่สาวฉัน ถ้าพี่สาวเธอรอนาน มันก็ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ไป ฉันจะกลับ
เดี๋ยวก่อนสิน้อง มานั่งหน้ามา เดี๋ยวพี่ไปนั่งหลังกับคุณปัดเขาเอง
จริงเหรอคะโอ้โห หล่อและยังใจดีอีก
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณ
นี่ ให้มันขึ้นมาด้วยทำไม
ขยับไปหน่อยได้ไหม
หงุดหงิด
นิดหน่อยนะคุณ รีบกลับบ้านไม่ใช่หรอ พี่ครับบอกรถเลยครับ
นี่คุณ
ช่วยไม่ได้ ซุ่มซ่ามเอง
ผมช่วยเก็บ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอโทษนะคะ ท่านประธานเชิญคุณสองคนไปพบที่ห้องค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
เราเจอกันแล้วเมื่อเช้า จำได้ไหมคะ
จำได้ครับ
งั้นดิฉันขอตัวนะคะ
งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ที่ฉันเชิญพวกคุณเข้ามาที่ออฟฟิศเพราะว่าโรงงานตามสาขากำลังมีปัญหา
มีปัญหาเหรอครับ ปัญหาอะไรเหรอครับ ให้ผมช่วยได้ไหมครับ
ปัญหาเรื่องคนค่ะ เดือนเดือนหนึ่งมีคนลาออกเป็นสิบสิบคน ด้วยเหตุผล ที่ไม่สามารถร่วมงานกับผู้จัดการได้
สาขาไหนเหรอครับ ให้ผมลองเข้าไปช่วยผู้จัดการดูก่อนไหมครับ
คุณปัด คุณทำงานกับคุณดีมา3 วัน คุณเรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรให้เรียนรู้นะคะ นอกจากการวางแผนการตลาดอะค่ะ
คุณไม่เห็นอะไรในตัวคุณดีม ที่คุณไม่เคยมีเลยเหรอคะ ฉันไม่แปลกใจเลยทำไมสาขาที่คุณปัดดูแลถึงมีพนักงานลาออกเยอะมากมาหลายเดือนละ
อ้าว สาขาคุณปัดเหรอครับ
คุณปัดไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่จะมาเป็นผู้จัดการ การคุมโรงงาน มันต้องมีคุณสมบัติหลายอย่าง เก่งอย่างเดียวไม่พอ เพราะว่าคุณต้องบริหารดูแลจัดการงาน แล้วก็ต้องบริหารใจคนได้ ที่สำคัญ คุณจะต้องมีเมตตา โรงงานจะมีผู้จัดการคนเดียวไม่ได้ แต่ต้องมีอีกหลายร้อยชีวิตทั้งโรงงาน เราต้องเติบโตไปด้วยกัน และอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ คุณปัด คุณดูคุณดีมเป็นตัวอย่างนะ สิ่งที่คุณไม่มีเลย แต่คุณดีมมีทั้งหมด ฉันมีให้คุณ2ทางเลือก 1. ปรับตำแหน่งคุณลง ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขาคุณดีม 2. คุณไม่ผ่านการทดลองงาน ต้องไปเซ็นใบลาออก
เออ
ฉันมีเวลาให้คุณตัดสินใจ1 นาที
เออ ไปเป็นผู้ช่วยคุณดีมค่ะ
เชิญค่ะ บางกะปิลาออก1คน ลาดกระบังลาออก17คน นี่แอน ถ้าเราปล่อยปัญหาไว้แบบนี้อีก เราคงต้องปิดโรงงาน พนักงานลาออกกันหมดเลย
นั่นน่ะสิ นี่เรากำลังเจอปัญหาใหญ่นะ ถ้าเกิดเราไม่รีบจัดการอ่ะ
แอนช่วยเรียกผู้จัดการทั้งสองสาขา เข้ามาทำงานที่ออฟฟิศหน่อย สัก2-3 วัน บอกเขาว่าให้มาวางแผนการตลาด
อ๋อ อืม โอเค
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักหุ้นส่วนใหญ่ที่นี่กันก่อนดีกว่า เผื่อวันไหนเขาไปตรวจหน้างาน พวกคุณจะได้ทำตัวถูก นี่แอน น้องสาวฉันเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ